เททั้งทั้งที่ของมั่นยังอยู่กับผู้หญิงนี่แหละนะฮะผู้หญิงไปแต่งงานกับคนอื่นครับกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ฮะกับเรื่องราวของคุณธงธรรมภูอ่าวซึ่งได้เผยถึงภาพงานมั่นของตัวเองกับแฟนสาวนี่แหละคุณเอ๋ยเป็นภาพงานแต่งงานของฝ่ายหญิงกับชายอื่นๆด้วยคืองานมั่นตัวเองอ่ะก็จัดแบบยิ่งใหญ่สมเกียรติผู้หญิง
อืม นั่นน่ะสิ
ไม่ให้ขายขี้หน้าเขาส่วนผู้หญิงอ่ะไปแต่งงานกับคนอื่นก็ใหญ่โตเหมือนกัน
ค่ะ
มั่นกับผมผู้ชายบอกงี้มั่นกับผมแต่ไปแต่งกับคนอื่นทั้งที่ยังไม่ถอนมั่นกับผมด้วยผมได้มั่นหมายไว้สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองปีที่ผ่านมานะคุณนะ
ค่ะ
ไปแต่งงานกับคนอื่นสิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งปีหลังจากมั่นไปแต่งงานกับคนอื่นที่จังหวัดมหาสารคามซึ่งยังไม่ได้เลิกกับผมเลยแต่พ่อแม่ฝั่งผู้หญิงให้ผู้ชายคนอื่นเนี่ยมาแต่งแล้วก็จัดงานเลยทั้งที่ทางผมเนี่ยผมมั่นไว้ก่อนแล้วนะ
อืม ค่ะ
ผมมั่นหมายไว้แล้วนะยังไม่ได้เลิกรากันหรือว่าถอนมั่นด้วยซ้ำไปยังคาของมั่นอยู่แต่ผู้หญิงไปแต่งกับคนอื่นแล้วทางเราเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไรเรียกค่าสินสอดทองมั่นเนี่ยคืนไม่เอาเปรียบอะไรแต่ทางพ่อผู้หญิงเนี่ยบอกว่าไม่คืนค่าสินสอดอ้าว
ค่ะ
ลูกสาวไม่ได้แต่งงานกับเขาทำไมไม่คืนให้เขาล่ะพ่อทำไมพ่อพูดอย่างนี้ล่ะ
อืม
เขาไปมั่นหมายเอาไว้พ่อก็ต้องให้ลูกสาวแต่งกับเขาแต่ลูกสาวพ่อเนี่ยไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นพ่อก็ต้องคืนของมั่นเขาไปไหมอ่ะ
ค่ะ ใช่ต้องคืนต้องคืน
ฮะ ก็ไปสู้กันในชั้นศาลไปสู้กันในชั้นศาลครับตอนนี้ผมได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็พยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะสู้ถึงที่สุดครับผมเชื่อในความจริงและก็ความเป็นธรรมของศาลในการต่อสู้ครั้งนี้เนื่องจากว่าพ่อผู้หญิงคุณผู้ชม
ค่ะ
พ่อผู้หญิงบอกว่าอยากได้ให้ไปฟ้องเอา
ค่ะ
ผมเบื่อคำนี้มากเลยคุณกมลพร
ค่ะ
เวลาจะสู้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะมันจะมีฝ่ายหนึ่งที่มั่นใจมากว่าตัวเองถูกต้อง
ค่ะ ห้า
ยังไงทรัพย์สินมันต้องเป็นของฉันก็จะพูดประโยคนี้เหมือนกันหมดว่าอยากได้ไปฟ้องเอาจริงไหม
อืม
รูปงานมั่นเนี่ยนะฮะเป็นเท่าแก่ผมไปมั่นหมายวางเงินก็คือสิบห้ามกราคมหกสองส่วนรูปงานแต่งที่คุณผู้ชมเห็นในจอเมื่อสักครู่หนึ่งเนี่ยเป็นงานแต่งกับคนใหม่ก็คือสิบเก้ามกราคมหกสามผมขอบคุณทุกกำลังใจนะขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การช่วยเหลือในการฟ้องร้องในครั้งนี้ชาวเน็ตนะฮะก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบเลยหลายคนบอกว่าถ้าเคลียร์กันไม่ลงก็ต้องใช้ช่องทางทางกฎหมายแบบนี้แหละคุณกมลพรฟ้องร้องเอาสินสอดคืนมาให้หมดเพราะสินสอดทองมั่นเนี่ยสมมุติผมไปขอคุณ
แน่นอน ค่ะ
เออต้องยกตัวอย่างให้เห็นแบบนี้นะ สมมุติว่าผมไปขอกมลพร
เก็ต ค่ะ
ผมวางทองสิบบาท
อ่ะถูกต้อง
วางเงินสองล้าน
จ้ะ
วางเครื่องเพชรอีกสามล้านวางรถยนต์หรูอีกสิบล้าน
ถูก จ้ะ
คุณต้องเป็นของผม
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะวางสินสอดทองมั่นไว้แล้ว
ใช่ อ่ะแต่ถ้าเกิดดิฉันไม่พอใจที่จะแต่งงานกับคุณ
คุณก็ต้องคืนทรัพย์สินทั้งหมดมาให้ผม
ต้องคืนค่ะ
เครื่องเพชรทองรถเลิศคุณต้องคืนมา
ถูก
ไม่ใช่ว่าคุณเอาของผมไปทั้งหมดและคุณไปแต่งงานกับผู้ชายอื่น
ไม่ได้จริง
คุณก็ผิด
จริงๆผิดกฎหมายนะ คือถ้าสมมุติว่ายกเลิกงานแต่งเพราะคุณผิดสินสอดอ่ะจะต้องเป็นของทองมั่นเนี่ยจะต้องเป็นของผู้หญิงเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้ไปตกลงกันได้
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
แต่ถ้าหญิงเป็นฝ่ายผิดเห็นไหมฉันหาไว้ไหม
ครับ
การมั่นเป็นเหตุเอ่อถ้าเกิดว่าฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายผิดนะจ๊ะ จะต้องคืนสินสอดนะไอของมั่นนั้นแก่ฝ่ายชายตามมาตราหนึ่งสี่สามเก้าถ้ายึดของเขาไว้นะผิดกฎหมายเด้อ
อืม ครับ
อืม
พ่อครับนี่อ่านข้อกฎหมายแล้วนะพ่อ
ใช่ใช่เนี่ย
พ่อจะไปสู้ในชั้นศาลทำไมพ่อ
ใช่ใช
พ่อก็คืนเข้าไปสิ
่ ถ้าฝ่ายถ้าฝ่ายชายผิดอ่ะของมั่นตกเป็นของหญิงแต่ถ้าฝ่ายหญิงผิดซึ่งนี้ผิดชัดเจนมากต้องคืนเขาถ้าไม่คืนไปฟ้องเลยมาตราหนึ่งสี่สามแปด
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ เห็นไหมครบ
อืม